โอ้ยคุณพี่ก็ทำเกินไป อร่อยเกินไป 너무 맛있어요. 너무 맛있어요. เหนื่อยเกินไป 너무 힘들어요. 너무 힘들어요. หนูง่วงเกินนะพี่ไม่ไหวอ่ะ 너무 졸려요. 너무 졸려요. ช่วงนี้ยุ่งมาก อย่านัด อย่าโทร ไม่ต้องข้อความหาหนู 너무 바빠요. 너무 바빠요. โหมันขับรถเร็วเกินหรือเปล่าวะ นี่มันเร็วมากเลยขับช้ากว่านี้ได้ไหมอะ 너무 빨라요. 너무 빨라요. คุณน้องคะคันเร่งมีกี่อันคุณน้องเหยียบตอนนี้เลยนะคะ 너무 느려요. 너무 느려요. โห สเต็กมันชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย 너무 커요. 너무 커요. อันนี้ชิ้นนี้ก็เล็กเกินค่ะนะคะ เล็กไป 너무 작아요. 너무 작아요. แล้วถ้าเป็นสวยมากเกินล่ะคะ เราเขียนว่าไงดี คอมเมนต์พอเข็มหน่อย ชอบเรียนภาษาเกาหลีแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเขมโคเรียไว้นะ อันนี้บ้านหลังใหม่ มาเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด follow ไว้นะคะ คุณทุกคนค่ะ